มีความคืบหน้าโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่หลายคนกำลังรอฟังข่าวกันอยู่ล่าสุดมีคำตอบจากผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่าจะสามารถประกาศรายชื่อผลการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนได้ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ครับ โดยนายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านบอกว่า หน่วยตรวจสอบคุณสมบัติจำนวน 46 แห่งอย่างเช่นกรมสรรพากรสำนักงานประกันสังคมธนาคารพาณิชย์และก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจต่างๆได้จัดส่งข้อมูลให้กระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการประมวลผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนที่มีกว่า 19,630,000 ราย แล้วก็ข้อมูลคู่สมรสและบุตรอีกกว่า 24,880,000 รายอีกครั้งคาดว่าจะสามารถประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนได้ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ผ่าน 3 ช่องทางก็คือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานได้แก่ธนาคารออมสินธกส.กรุงไทยสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกแห่งสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครและศาลาว่าการเมืองพัทยาหรือว่าท่านจะโทรศัพท์ไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและคอลเซ็นเตอร์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ทางนี้หลังจากประกาศผลผู้ที่ลงทะเบียนผ่านคุณสมบัติจะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนที่ธนาคารตามที่กระทรวงการคลังกำหนดจึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรสวัสดิการ ผ่านบัตรประจำตัวของประชาชนได้อีกทั้งผู้ที่ได้รับสิทธิ์ยังต้องผูกบัญชีกับพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารเพื่อรับสิทธิสวัสดิการอื่นๆในอนาคต สำหรับผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาสามารถยื่นคำร้องนะครับที่เป็นเรื่องอุทธรณ์ได้ซึ่งกระทรวงการคลังจะประกาศช่องทางและวันที่ได้รับทราบอีกครั้งเช่นเดียวกับวันเริ่มใช้สิทธิ์ ส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันยังสามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันสุดท้ายของเดือนก่อนเริ่มใช้สิทธิ์โครงการรอบใหม่ครับ